สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับผมเองนะครับผมจานเต้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับของทาง FC Online เนาะก็ค่อนข้างเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่จะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมใกล้ครบ 3,000 Subscribe และช่วยกันหน่อยละกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม ในส่วนของการอัปเดตแรกนะครับผมก็จะเป็นคลาสที่เข้ามาใหม่นะครับ ชื่อว่าคลาส UT นะหรือย่อมาจาก Unexpected Transfer นะครับผมก็คือเป็นการย้ายทีมที่เรียกว่าไงไม่คาดฝันหรือว่าแบบเป็นการย้ายทีมที่ย้ายทีมไปแล้วแบบเทพอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเรียกกันง่ายๆนะก็คือแบบการย้ายทีมที่ไม่คาดหวังอะไรแบบประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตัวที่น่าสนใจเลยก็คือโรนัลโดเอ็มบัปเป้เนย์ม่าอะไรอย่างงี้เนาะก็จะมีหลายๆตัวเลยนะครับผมอย่างในส่วนของโรนัลโดเนาะก็ที่แบบย้ายไปหลายๆทีมเลยเช่นพวกมิลานเรอัลมาดริดอินเตอร์อะไรแบบนี้ที่ย้ายจากบาร์ซ่าออกไปนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกหลายๆตัวเลยที่น่าสนใจนะเช่นฮาแลนด์นะครับผมที่ย้ายมาจากน่าจะดอร์ทมุนด์ใช่ไหมฮาแลนด์ที่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์นะครับผมแล้วก็มีสายแมนยูนะพวกคันโตนาเฟอร์ดินานด์อะไรแบบนี้นะครับผมก็น่าสนใจเหมือนกันพี่โดที่ย้ายไปอาร์นาเซอร์นะครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็มีเตเบสนะที่จากแมนซิตี้ไปแมนยูหรือเปล่า ใช่ <laughs> ไม่ใช่จากแมนยูไปแมนซิตี้นะครับผมก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะสายแมนยูตัวอะไรที่เราแบบไม่ค่อยได้เล่นตัวอะไรที่แบบมันไม่ค่อยมีคลาสเนาะก็จะมีในคลาสนี้นะครับผมเคซ่าอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะมีอีกหลายๆตัวเลยเช่นพวกเบเม่นะครับผมที่ย้ายไปอยู่ยูเวนตุสเนาะแล้วก็จะมีพวก อะไรกับคิมมินแจนะครับผมก็จะเป็นคลาสใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็มีเฟอร์มิโน่เนาะสายลิเวอร์พูลก็ต้องห้ามพลาดนะครับผมเซอร์จิโอบุสเกตสำหรับใครที่ทำอินเตอร์ไมอามี่เนาะนะครับแล้วก็น่าสนใจอีกเลยก็คือมีเตเลสนะครับแบ็กซ้ายแมนยูนะครับอเล็กซ์เตเลสนะครับผมคลาสนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่ทำ full แมนยูเนาะเนี่ยอเล็กซ์เตเลสนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยกองเต้ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับในสายเชลซีเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมีหลายๆตัวเลยนะที่น่าเล่นยังไงลองไปเลือกดูเล่นได้นะครับผมแล้วก็ค่าพลังก็ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับตัวแบบสายบนๆคือสายล่างๆก็น่าสนใจนะสำหรับที่ใครที่แบบว่างบน้อยอะไรแบบนี้อาจจะเป็นวิลเลียมนะครับผมก็น่าสนใจเหมือนกันบัสเตียนชไวสไตเกอร์ก็น่าสนใจเลยปีนี้นะครับผมลองไปหาซื้อหาเล่นกันมาได้เนาะประมาณนี้ครับสำหรับคลาสใหม่ที่อัพเข้ามาแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับผมจะเป็นการเรียกว่า minor change ละกันนะครับผมสำหรับการเชิญที่แบบง่ายขึ้นนะครับผมปกติแล้วการเชิญเนี่ยเราจะเข้า Arcade Mode แล้วกดเชิญเพื่อนใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้แล้วนะครับผมก็คือกดไปที่ชื่อเพื่อนเลยนะครับผมแล้วก็คลิกขวานะแล้วก็เห็นไหมมันจะมีคำว่าสมัครแข่งขันอยู่สมัครแข่งขันสมัครแข่งขันก็คือแบบเชิญเพื่อนมาได้เลยนะครับผมก็จะง่ายขึ้นเนาะในจุดนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกขึ้นนิดนึงนะครับผมประมาณนั้นอย่างถัดไปนะครับผมจะเป็นในเรื่องของโหมดการเล่นต่างๆนะครับผมหรือว่า Arcade Mode เนาะก็คือจะเป็นโหมดที่โดยปกติแล้วก็คือเราสามารถแบบเล่น 1-1 กับเพื่อนได้หรือว่าเล่น 2-2 กับคนอื่นได้ในโหมดนี้นะครับผมแต่ว่าก็จะมีการอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของ FC Derby กันนะครับแต่ เราไปดูในส่วนของ House of Rule กันก่อนเลยนะครับผมใน House of Rule นะครับก็คือจะเป็นโหมดต่างๆเนาะที่แบบว่าแบบแตกต่างจากโหมดธรรมดาปกติก็คือแบบยิงธรรมดาก็คือนับเป็น1คะแนนอะไรแบบนี้ แต่ในโหมดพวกนี้นะครับผมก็จะมีการนับคะแนนที่แปลกแตกต่างจากคนอื่น หรือว่าจะมีกฎที่น่าสนใจแบบเพิ่มความสนุกในการเล่นมากขึ้น เดี๋ยวเราไล่ไปทีละอันกันเลยนะครับผมอันแรกนะ Header and Volley นะครับผมก็คือโหมดนี้นะต้องทำประตูจากการโหม่งหรือว่า Volley เท่านั้นนะครับถึงจะนับเป็นแต้มนะครับผมปกติเรายิง low shot ก็เข้าก็นับเป็น 1 ประตูใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ต้องเป็น volley หรือว่าโหม่งเท่านั้นนะครับผมหรือว่าฟรีคิกหรือจุดโทษก็นับเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้ก็จะเป็นน่าสนใจเหมือนกันนะมาเล่นกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยทำคอนเทนต์ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะต่อไปนะครับผมก็คือเป็นโหมด first to x นะครับผม first to x คืออะไร first to x คือโหมดที่ทีมไหนทำประตูก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปเลย หาก 90 นาทีไม่มีใครที่ทำประตูได้ก็จะเสมอกันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับผมประมาณนั้นเลย ต่อไปนะครับจะเป็น survival นะครับ survival จะเป็นโหมดที่สุ่มเอานักเตะออกทุกครั้งที่ทำประตูนะครับผมหรือจะถูกปรับแพ้เมื่อโดนใบแดง 3 คนก็ตรงตัวเลยนะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบพลิกแพลงไปมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าจะลองเล่นกับคนดูดูได้นะถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ทักมาละกันไอ้บ้าเอ้ยและโหมดต่อไปนะครับจะเป็นโหมด no rule นะ no rule ก็คือตัดการฟาวออกไปตัด offside ออกไปก็คือล้ำหน้านะอะไรแบบนี้ตัดใบแดงไปเลยอะไรแบบนี้อันนี้ก็น่าสนใจดีเสียบน่าจะเสียบกันมันนะสำหรับสายเสียบไอ้บ้าเอ้ยจะได้ไม่ต้องเสียบใน ranking และโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมด long range นะครับผมก็คือการนับคะแนนจากการยิงนั่นเองนะครับผมยิงนอกกรอบนะครับนับเป็น 2 แต้มนะครับผมเช่นสมมติว่าพี่ยิงนอกกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมก็จะนับเป็น 2 แต้มนะก็คือจากปกติยิงเข้าปุ๊บก็ได้ 1 ประตูใช่ไหมอันนี้จะเป็น 2 ประตูแทนนะครับแล้วก็ในกรอบนะครับนับเป็น 1 แต้มนอกนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมอันนี้สนุกมากนะอยากให้ลองไปเล่นกับเพื่อนดูได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของคลาสสิกและ FC Derby กันนะครับผมคือในส่วนนี้คือพี่ไม่ค่อยแน่ใจมากเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าให้แบบว่าอธิบายง่ายๆนะก็จะเป็นคือการเล่นกับเพื่อนนี่แหละ 1-1 นะครับผมก็คือเหมือนโหมดคลาสสิกธรรมดาแต่ว่าเราสามารถเชิญเพื่อนของเราได้นะเชิญเพื่อนแบบเหมือนประมาณว่ามาเก็บคะแนนอะไรแบบนี้ก็อาจจะง่ายต่อการที่เรานับคะแนนกันหรือว่าเล่นกันในคลับหรือว่าอาจจะเป็นแบบการแบบชิงแข่งขันอะไรจัดทัวร์นาเมนต์เล็กๆอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเอื้ออำนวยในส่วนนี้ประมาณนั้นนะเช่นอ่ะสมมติว่าพี่จะเชิญใครดีนะเชิญเพื่อนพี่อ่ะเปิดนี่นะก็คือเหมือนจะเป็นการเชิญเพื่อน แล้วก็ดูบันทึกการแข่งขันได้ดูรายละเอียดต่างๆ ได้ประมาณนี้นะก็น่าจะมีแค่นี้แหละในส่วนของ FC Derby นะก็ในส่วนของโหมดก็จะมีประมาณนี้แหละก็จะมี House of Rule แล้วก็ Classic FC Derby นะโอเค และในส่วนถัดไปนะจะเป็นการอัพค่าพลังนะคือในการอัพค่าพลังเนี่ยปกติแล้วนะเราจะอัพค่าพลังได้แค่ 3 ค่าเท่านั้นนะครับผมเช่น สมมติว่าพี่จะอัพกุลิตนะพี่จะอัพ speed ต้นความเร็วจบสกอร์ก็คือพี่อัพ 3 อย่างนี้ ปกติแล้วพี่อัพได้แค่ 3 อย่างอย่างละ 2 แต้ม แต่ตอนนี้จะเป็น 5 อย่างนะครับผมก็คือ 5 stat นั่นเองเนี่ยที่มันเขียนว่า limit ค่าพลังในการฝึกก็คือพี่สามารถอัพยิงไกลได้ 2 พลังการยิงได้ 2 จบสกอร์ได้ 2 speed ต้นได้ 2 ความเร็วได้ 2 ก็คืออัพได้มากขึ้น ซึ่งมันทำให้เราอาจจะปั้น OVR มากขึ้น คือปกติแล้วนะ สมมติว่าเชฟเชนโก้เนี่ย พลังปกติมันคือ 128 พี่อัพจนมันเป็น 129 และถ้าสมมติว่าพี่สามารถอัพค่าพลังได้เพิ่มขึ้นอีก ถ้ารวมแล้วก็คือจะเป็น 10 หน่วย ก็อาจจะทำให้ OVR เพิ่มเป็น 130 หรือ 131 ได้เลยนะในส่วนนี้ก็ต้องอาจจะต้องไปศึกษากันดูอีกประมาณนึง แต่จะบอก trick ในการเพิ่มพลังให้นะ คือ trick ในการอัพค่าพลังให้ OVR เพิ่มขึ้นเนี่ยง่ายๆเลยนะ ก็คือสมมุติว่านักเตะเรามันเป็นตำแหน่งไหน เช่น สมมติว่ากุลิตเนี่ยเป็น CF เราก็ไปดู stat ในส่วนของ CF แล้วเราก็อัพ stat ในส่วนนั้นจะทำให้ OVR มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มมากขึ้นอ่ะเป็นยังไงไปดู เช่นกุลิตเป็น CF CF มีค่าพลังอะไรบ้าง ปฏิกิริยา ควบคุมบอล สปีดต้น ความเร็ว จบสกอร์อะไรแบบนี้ ถ้าสมมติว่าพี่จะอัพให้มันเพิ่มขึ้น อัพให้ OVR มีสิทธิ์มากขึ้น เราต้องอัพให้พลังมันเปลี่ยนสี เช่นยืนตำแหน่งอ่ะมันเป็น 128 มันเป็นสีชมพูใช่ปะเราต้องอัพให้มันเป็นสีแดง คือมันไม่มีวิธีที่ถ่ายตัวที่จะอัพค่าพลังแล้วขึ้นแน่นอน เราต้องลองผิดลองถูก แต่วิธีนี้ค่อนข้างที่มีโอกาสมากขึ้นที่จะอัพค่า OVR ให้มีโอกาสที่ค่า OVR จะอัพมากขึ้นนะ ก็คือพี่จะอัพไป 2 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะอัพ2อัพ2นะ ก็คือมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มขึ้น ลองไปอัพกันดูได้นะ นี่ก็เป็น trick เล็ก ๆ ที่เอามาฝากประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการอัพค่าพลัง โอเค และในส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ Color Team นะครับผมปกติแล้ว Color Team ถ้าสมมติเราเข้ามาหน้า Color Team ก็จะมีแค่แบบว่า Color Team แล้วก็ List เนาะแต่ว่าในส่วนเนี้ยจะสามารถเลือก Color Team ของตัวเองได้แล้ว เช่นยังไงสมมุติว่ากุลิตตอนนี้พี่ได้ Color Team เป็น Chelsea OVR บวก3ควบคุมบอลบวก3เปิดบอลบวก3แต่ถ้าสมมติว่าพี่ต้องการให้กุลิตเนี่ยเป็น Color Team มิลานก็สามารถเลือกได้เปิบเนี่ยมันก็จะเป็นมิลานแหละประมาณนั้นนะครับผมนะก็ย้ายกลับไปกลับมาได้ประมาณนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจเลยของฟีเจอร์นี้เนาะก็จะเป็นในเรื่องของ ฟีเจอร์ทีมนะครับผมก็คือมันสามารถดูได้นะว่าเจ้ากุลิตตัวนี้เนี่ยสามารถเป็น Color Team อะไรได้บ้างนะครับก็จะสามารถเป็น Color Team อะไรได้บ้างแบบในตัวที่แบบเหมือนมันจะคาดคะเนว่าเราแบบว่ามันสามารถมี Color Team อะไรได้บ้างอ่ะ เช่นมันอาจจะเป็นดูโอฮอลแลนด์ได้นะครับ แล้วก็เราก็ดูได้เลยว่าดูโอฮอลแลนด์มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นวานบัตเทนอะไรแบบนี้วานบัตเทนกับกุเลตก็จะได้ Color Team Color Team ดูโอฮอลแลนด์ประมาณนั้นนะครับผมหรือว่าจะเป็น Color Team Three Musketeer นะครับเราก็สามารถดูได้ง่ายขึ้นนะก็สะดวกสบายได้ขึ้น ไม่ต้องมานั่งเลื่อนหาแล้วนะครับผมก็จะมีรายการกุลิตแล้วก็ฟันบัตเทนเนาะประมาณนี้โอเคนะครับผมการอัปเดตหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็การอัปเดตที่คาดว่าจะมาในอนาคตนะก็จะเป็นคลาสใหม่นะครับผม Last Dance นะก็คือนักเตะที่ใกล้เลิกเล่นแล้ว ประมาณนั้นก็จะมีคลาสใหม่เข้ามานะครับแล้วก็น่าจะมีสิ่งที่หลายๆคนรอเลยนะ ก็คือ บวก8ที่สามารถเลือกนิสัยได้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเข้าตอนไหน แต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละอาจจะประมาณสัก 2-3 patch หน้าประมาณนั้นนะครับผมก็รอดูติดตามกันต่อไปละกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปที่แบบเป็นความรู้แล้วก็มาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะหรือว่าใครนะครับผมที่สงสัยเรื่องอะไรเนาะเกี่ยวกับเกม FC Online ก็สามารถถามมาได้เลยนะครับผมก็จะทำเป็นคลิปหรือว่าอาจจะตอบในคอมเมนต์เลยนะครับผมก็จะประมาณนั้นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ไปละ See you again next time เจอกันครับ